ศาลฟังคำให้การแล้วและศาลเห็นภาพชัดเจนว่าการกระทำของพวกเธอทั้งสองไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบไม่ได้เกิดจากความกลัวหรือแรงกดดันใดๆมันเกิดจากการตัดสินใจล่วงหน้าวางแผนซ่อนร่องรอยและการกระทำอย่างเยือกเย็นศาลไม่ได้ถามว่าใครเลี้ยงดูพวกเธออย่างไงศาลแค่อยากรู้ว่าตั้งแต่เมื่อไรที่เธอสองคนเชื่อว่าชีวิตของผู้อื่นไม่มีความหมายอีกต่อไป พวกเธอสองคนยังคงยืนยันที่จะไม่อธิบายอะไรเลยหรือมีความรู้สึกผิดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหม
พวกผมไม่เห็นต้องอธิบายอะไรเลยนี่ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด พวกผมจำเป็นต้องรู้สึกผิดกับมันด้วยเหรอ
มันก็สนุกดีออกที่ได้เห็นสีหน้าความสิ้นหวังของเหยื่อนะ ศาลได้ฟังคำให้การของเยาวชนทั้งสองรวมถึงพยานหลักฐานที่ได้นำเสนอมาโดยตลอดแล้ว จากคำให้การของเยาวชนทั้งสองที่ว่าพวกเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องอธิบายและไม่ได้รู้สึกอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสิ้นและมันก็สนุกดีออกที่ได้เห็นสีหน้าความสิ้นหวังของเหยื่อศาลเห็นว่าเยาวชนทั้งสอง ไม่เพียงแต่ไม่มีท่าทีสำนึกผิดต่อการกระทำอันโหดเหี้ยม ที่ได้ก่อขึ้นเท่านั้น แต่ยังแสดงออกถึงเจตนาร้ายและความพึงพอใจต่อความทุกข์ทรมานของผู้อื่นอย่างชัดเจนพฤติกรรมดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายอย่างร้ายแรงแต่ยังเป็นการท้าทายต่อศีลธรรมอันดีงามของสังคมและแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่ปราศจากมนุษยธรรมอย่างสิ้นเชิง ด้วยเหตุผลดังกล่าวศาลจึงมีคำสั่งให้เว็กและเช มีความผิดตามฟ้องแม้ว่าทั้งสองจะเป็นเยาวชนแต่การกระทำที่ก่อขึ้นนั้นร้ายแรงเกินกว่าที่จะมองข้ามได้ และเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่เยาวชนอื่นในสังคมและเพื่อให้โอกาสในการปรับปรุงตัวศาลจึงขอพิพากษาให้เยาวชนทั้งสองส่งตัวไปควบคุมในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจนกว่าจะมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ และให้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูสภาพจิตใจ และการอบรมตามหลักสูตรของสถานพินิจอย่างเคร่งครัด รวมถึง ให้ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดแก่ผู้เสียหายตามมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้น โดยมีผู้ปกครองร่วมรับผิดชอบในการดำเนินการชดใช้